สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้บ่ได้เยียะกิ๋นเจ้า ไปเจียงฮายมากับอลิส ไปซื้อจ๋ำเจ้า <laughs> เจ้าป้าซื้อจ๋ำมาสี่หลัง เสี้ยงไป 600 ป๋ายเกือบ 700 เจ้า วันนี้มา 6 โมงเกิ่ง มากกว่าเกิ่ง 6 โมง 40 แล้วเจ้า เอาหลัง 7 ศอกต๋า 2 เซนลงเหมือนเดิม น้ำเริ่มมาเจ้า แต่ว่ามาบ่นัก เพราะว่าฝนก็หยุดไป ก็เดี๋ยวก็แห้งอะเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อ 7 ศอกต๋า 2 เซนเหมือนเดิมเจ้า มันมาเจ้า ป๋าสไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าบานตั๋วแรกเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า ป๋าสร้อยไปไหนหมดเจ้า <laughs> มาหันป๋าสร้อยกระโดดเลยเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าสไตล์กับป๋าตะเพียนทรายเจ้า <laughs> มากระโดดเลยเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยมนเจ้า เจ้าป้านึกว่าบ่ได้เจ้า มันถ้าจะมีไข่เจ้า <laughs> ดิ้นมันอยู่ในจ๋ำมาหลุมมาหลุมเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า ได้หลายตั๋วอยู่เจ้า ป๋าขาวป๊อก ป๋าเหียวบง ป๋าแว่นเจ้า ป๋าซิวเข้าเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ป๋าซิวเข้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า นี่ก็ป๋าตะเพียนทรายเอี้ยกะเจ้า <laughs> ป๋าอื่นไปไหนหมดเจ้า สามตั๋วเจ้า โอ้ย ป๋าจอนทราย ตกน้ำไปเหียแล้วเจ้า เดี๋ยวก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าจอนตกน้ำไปเหีย ตั๋วมันบ่ใหญ่เจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า เอาเข้าไปตุ๊กกั๋นยากเจ้า โอ้ย โอ้ย จ๋ำจะป้าโผล่ก็ได้เจ้า สองตั๋วเจ้า วันนี้ถ้าจะได้กิ๋นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าส้งป๋าสร้อยมันยังบ่หันโดดเลยเจ้า โอ้ย เอาตกน้ำไปตั๋ว ป๋ายังหาบ่ได้อยู่เจ้า ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าเหี่ยวบงเจ้า แล้วก็ป๋าซิว ซิวเข้าปุ้นตั๋วเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า ตะเพียนทรายสอง ป๋าแว่นนึ่ง วันนี้เป๋นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า ช่วงนี้มีแต่ป๋าตะเพียนทรายเจ้า สามตั๋วเจ้า ตะเพียนทรายสอง ป๋าเนื้ออ่อนนึ่งเจ้า โอ้ย <laughs> เขย่าก็ตกน้ำไปเหีย ป๋ายังหาบ่ได้อยู่เจ้า ได้สามตั๋วเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า มืดแล้วเจ้า ได้สี่ห้าตั๋วเจ้า ป๋าหยังเป๋นป๋าหยังบ่ฮู้เจ้า ผ่อป้อมหันแล้วเจ้า <laughs> มันมืดเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า กล้องผ่อบ่หันแล้วเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า <laughs> เจ้าป้าพยายามเก็บ เพราะว่ามันมาเข้าต๋อนมืดเนี่ยเจ้า เข้าก็เกือบ 2 ทุ่มละ ทุ่มป๋ายอะเจ้า มันเข้า ก็ได้อยู่เจ้า สักกิโลป๋าย ป๋าตะเพียนทรายอะติดจ๋ำขะเพาะขะผ่อนเจ้า เจ้าป้าก็ถ่ายบ่ได้ เพราะว่ามันมืด เอากล้องหลังถ่ายก็บ่หัน เนี่ยเจ้า ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ แต่ป๋าก็งามอยู่ ป๋า เป๋นป๋าตะเพียนทรายทั้งนั้นเลยเจ้า วันเนี้ย ป๋าสร้อยบ่ค่อยได้เลยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> พยายามเก็บหื้อมันได้อะเจ้า เพราะว่ารอบเจ๊าๆ มันบ่เข้าเลยเจ้า มันหายไปหมดเลย ช่วงสักประมาณ 6 โมงป๋ายอย่างเงี้ย เก็บแต่นิดแต่หน่อย แต่ว่าปอหัวค่ำมามืดแล้วเจ้า เข้ากำเป๋น 10 ตั๋วเลยเจ้า เข้า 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 ขำจ๋ำไส้ก็อยาก ยุงก็นัก ยุงนักขนาดเลยเจ้า เก็บได้นิดได้หน่อย วันนี้ไปเจียงฮายมา ก็เลยบ่ได้อันนี้ <laughs> ไปกับอลิสกั๋นสองคนเจ้า ไปซื้อจ๋ำแล้วไปส่งยาปิ๊กบ้านตวย แล้วก็ซื้อจ๋ำ อลิสก็ซื้ออันนึ่งได้มาก็บ่ถูกใจ๋ แล้วจ่มมา จ่มหื้อเจ้าป้า เพราะเจ้าป้าเป๋นคนนั้นหยิบมาแล้วคนเอาขายอะ หยิบอันผิดมาหื้ออลิสเจ้า ได้ต๋าห่าง อลิสอยากได้ต๋า 2 เซน ได้ต๋า 2 เซนเกิ่งมาเหีย นี่ก็โทรมาจ่มหื้อเจ้าป้า เจ้าว่าก็ว่าบ่ฮู้เอ๊ะ เพราะว่าเขาเป๋นคนหยิบหื้อ แล้วเจ้าป้าก็บ่ได้ผ่อ อลิสก็อันเมาแต่อู้โทรศัพท์เจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด ต๋อนนี้พายุก่ำลังจะมาเจ้า นี่เจ้า ผ่ออันสแลมปึ้งไปปึ้งมาเจ้า ขับรถมาตะกี้ก็ลมแฮง จบคลิปนี้ก่อนเจ้า สำหรับวันนี้อาจจะเป๋นคลิปช่วงนี้บ่ค่อยม่วนนะเจ้า เพราะว่าป๋ายังบ่นักเตื้อ น้ำบ่ยอมขึ้นเลย ขอบคุณนักๆ เจ้าติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย <laughs>